วันนี้ได้ของเล่นมาใหม่นะคะ เป็น Portable Photo Printer นะคะ เครื่องปริ้นพกพาแบบไม่ใช้หมึกนะคะ นี่นะคะ ราคาอยู่ประมาณพันห้า เราได้โปรโมชั่นมาพันสามเย้ แล้วก็บวกกับ เอ่อ Mi Portable Photo Printer Paper เขาบอกเป็นสติกเกอร์นะคะ อันนี้น่าประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะ เป็นราคาลดราคาจำราคาเต็มไม่ได้สองร้อยสามสิบกว่าบาท นะคะซึ่งตอนลดราคาเท่านั้นนะคะ ก็ตกไปได้อีกแล้วนะคะ ในข้างกล่องเขียนว่า วี ไอ พี นี่ร้านที่เราซื้อมานะคะ เดี๋ยวจะแปะให้นะคะ Dragon Sing Trading นะคะ เราสั่งจาก Lazada นะ เดี๋ยวมาแกะดูกันดีกว่า โอ้ แกะกล่อง คู่มือนะคะศูนย์จีนรับประกันศูนย์จีน เดี๋ยวมีมี ยู เอส บี C ใช่ไหมเอ่ย ยู เอส บี C มาให้นะคะ ไม่รู้ว่านี่เลขสี่ปะ แถมมาให้ห้าแผ่น แถมฟิล์มมาให้นะคะ แถมกระดาษปิ้นไม่ใช่ฟิล์มมาให้ห้าแผ่นนะคะ แล้วก็เครื่อง เดี๋ยวเราต้องลองต่อเอสกันก่อนนะคะ นี่นะไม่รู้จะออกมาสภาพไหนนะ ใส่ยังไงเราก็ไม่รู้ทำไม่เคยเป็นเลยนะฮะนี่ ใส่แบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปข้างหลัง ใส่ได้ทีละแผ่นปะหรือว่าใส่ยังไง ไม่รู้อ่ะ ก็งงแผ่นเดียวมั้ง อืมไม่ใช้หมึกก็ดีแล้วเนาะเนี่ยเดี๋ยวค่อยแกะ อืม อืม อุ๊ปส์ กระดาษนะแบบนี้นะ แผ่น สไลด์ นี่ทำสามรูปนะ ใส่ลงไป นี่นะ ความหน้าลง ไม้แบบนี้ ใหญ่ แอดนี่เดี๋ยวมาลิงก์แล้วก็ปริ้นลองปริ้นกัน นี่นะคะได้รูปออกมาแล้วนะคะ มันก็จะ มันสามารถแต่งรูปในแอปได้นะคะ รูปมันจะรู้สึกว่ามันจะดำๆกว่าในในจอหน่อยหนึ่งเนาะ ก็ตามนี้นะคะ ถือว่าดูออกเป็นรูปร่างนะคะ ถือว่าปริ้นน่ารักนะคะสไตล์วินเทจเล็กๆนะคะ เอาไว้แปะตามไดอารี่เนาะ ถ้าใช้รูปคมชัด ชัดแจ๋วมันออกจากมือถือนี่ไปอัดลานนะคะ อันนี้เอาไว้สวยงามน่ารักน่ารักเนาะเป็นกระดาษสติ๊กเกอร์สามารถลอกติดไดอารี่ได้นะคะ นี่นะมันจะมืดๆไปหน่อยนะเราถ่ายกับน้องเสือนะ อืมมืดไปนิดนึงเนาะ ถือว่าพอใจค่ะ นี่นะโชว์ความกระดาษสติกเกอร์นะคะนี่สามารถลอกติดสมุดไดอารี่ได้นะคะ แต่เรายังไม่ลอกนะ ติดไว้ก่อน